ลิเวอร์พูลพบกับอิปสวิชเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นเกม ลิเวอร์พูลนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ โดยโซโบในนาทีที่ สิบ ซาร่าโชว์ฟอร์มเดินเกมบุกหลายครั้งจนนาทีที่ สามสิบห้า ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังซาร่าทำประตูสุดสวยยิงยิงนำไป สองต่อ ศูนย์ นาทีที่ สี่สิบสาม ลิเวอร์พูลทำประตูนำ สามต่อศูนย์ จากการยิงของกักโป ครึ่งแรกทดเวลาบาดเจ็บ เจ็ด นาที จากการบาดเจ็บของผู้เล่นในครึ่งแรก จบเกมครึ่งแรกวิเคราะห์ครึ่งแรกพบว่าลิเวอร์พูลเล่นเกมบุกที่รวดเร็ว โดยอาศัยการเปิดบอลข้ามจากปีกเข้าสู่กรอบเขตโทษทำให้เกิดโอกาสทำประตูหลายครั้งซาราระหว่างเกมย้ายจากปีกขวามาแดนกลางทำให้เกิดความสับสนในการประกบซารา อิปสวิชพยายามตั้งรับแต่ไม่สามารถสกัดบอลจากการบุกได้ดีพอ ครึ่งหลัง นาที หกสิบ ลิเวอร์พูลโชว์ลูกแตะเลี้ยงหลบรอดขาสวยเกือบยิงประตูได้ นาทีที่ หกสิบห้า กักโปยิงนำเพิ่มเป็น สี่ถึงศูนย์ บอลโดนแขนสองครั้งกรรมการตัดสินไม่ให้จุดโทษเพราะไม่ได้ตั้งใจโดนแขนทั้งสองทีม นักเตะเทรนมีเทรนมีโอกาสยิงไกลและมีโอกาสทำประตูแต่ยังไม่ได้ประตู หลังจากนั้นอิสวิชทำประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น หนึ่งต่อ สี่ วิเคราะห์เกมครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลใช้เกมรุกที่เน้นการจ่ายบอลข้ามไปยังแดนกลางและกรอบเขตโทษทำให้เกิดโอกาสยิงประตูมากมาย ส่วนอิสวิชเน้นเกมรับแต่ยังขาดการประสานงานในแนวหลังทำให้โดนบุกจนเสียประตูหลายครั้ง เกมจบลงด้วยผลลิเวอร์พูลชนะ สี่ต่อ หนึ่ง จุดเด่นของเกม การประสานงานของลิเวอร์พูลในแดนหน้าทั้งลูกเปิดจากปีกและจังหวะยิงประตูที่เฉียบขาด อิปสวิชแม้จะมีจังหวะบุกบ้างแต่เกมรับยังไม่สามารถป้องกันเกมรุกของลิเวอร์พูลได้